สวัสดีครับวันนี้จะมาพยากรณ์ ดาวพฤหัสบดีนะครับที่มีการยกย้ายราศีเข้าสู่ราศีตุลนะครับในวันที่ 6 กันยายน 2560 นะครับ มีผลกระทบต่อชาวราศีเมถุน 1 ปีนะครับ ดาวพฤหัสบดีนะครับจะมีการยกย้ายราศีที่มีผลกระทบต่อทั้ง 12 ราศีเลยนะครับแต่ในราศีเมถุนนะครับจะได้รับแรงอิทธิพลในเรื่องของดาวพฤหัสบดีมีการโคจร 1 ปีนี้นะครับ คือดาวพฤหัสบดีนะครับมีการยกย้ายราศีครั้งนี้ใน สู่ราศีตุลนะครับมีตำแหน่งทางโหราศาสตร์ก็คือเทวีโชคซึ่งเป็นตำแหน่งค่อนข้างดีนะครับเป็นภพเรือนที่ 5 นะครับ ของชาวราศีเมถุนก็คือภพปุตตะนั่นเองซึ่งพฤหัสบดีนะครับในเดือนที่ 5 ในดวงชะตานั้นยังมีอีกหนึ่งชื่อนะครับที่ให้ผลกับชาวราศี เมถุนนะครับที่ดีกว่าชาวราศีอื่นก็คือ เป็นตำแหน่งราชเกณฑ์นะครับ พฤหัสในเรือนที่ 5 บ่งบอกว่าเป็นราชเกณฑ์เป็นผู้มีปัญญานะครับ พฤหัสบดีที่ต้องใช้สติปัญญาในเรื่องของการคิดนะครับการตัดสินใจหรือว่าในเรื่องของการเกื้อกูลนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีนี้มาสถิตใน ราศีตุลครั้งนี้มาจากภพเรือนที่ดาวพฤหัสบดีครองนะครับคือภพปัตตนิแล้วก็ภพกัมมะก็คือภพ คู่ครองแล้วก็ภพแห่งการงานนะครับก็จะเน้นไปในเรื่องของคู่ครองและการงาน โดยการยกย้ายครั้งนี้นะครับจะส่งผลให้คุณ ของชาวราศีเมถุนในเรื่องของปัญญาสติปัญญานะครับในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการทำงานเป็นหลักที่ดีนะครับในเรื่องของคนที่มีโปรเจกต์งานต่างๆในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของสิ่งต่างๆใครที่คิดที่จะลงทุนนะครับหรือว่าทำกิจการใดๆใหม่ๆนะครับ หรือว่ามีโครงการใหม่ๆที่จะทำนะครับค่อนข้างดีนะครับในช่วงของปี นี้นะครับที่ดาวพฤหัสบดีให้ผลนะครับ1ปีเต็มเลยทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะค่อนข้างดีนะครับ ถึงแม้นะครับดาวพฤหัสบดีใครที่โคจรเป็นกาลกินีนะครับที่ดาวพฤหัสบดีโคจรดีก็ยังถือว่าให้คุณแต่อาจจะให้คุณน้อยลงจากสิ่งที่เป็นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครโคจรที่เป็นเดชเป็นศรีนี่รับรองนะครับอาจจะถึงขั้นเป็นรวยเป็นเศรษฐีได้ถ้าคุณลงทุนถูกต้องถูกเวลาแล้วก็ถูกกับดวงของคุณนะครับยังไงก็สามารถเช็คได้กับหมอดูทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนะครับ การทำงานของคุณนะครับก็จะค่อนข้างมีสิ่งที่ดีมีคนคอยสนับสนุนนะครับมีคู่ค้าหุ้นส่วนที่ดีเข้ามาลงทุนกับตัวคุณเองนะครับอาจจะมีคนเสนอโอกาสในเรื่องของสิ่งต่างๆที่จะให้คุณลงทุนนะครับทำอะไรใหม่ๆหรือว่าให้โอกาสในเรื่องของสิ่งต่างๆเปิดโอกาสให้คุณทำในสิ่งต่างๆที่อาจจะมีผลดีต่อ คุณนะครับมีลาภมีผลที่ดีดังนั้นก็ควรตรวจสอบทักษะเสวยอายุต่างๆหรือว่าทักษะจรของคุณนะครับว่าพฤหัสบดีนั้นเป็นเดชเป็นศรีหรือเป็นกาลกินีนะครับก็จะได้คำพยากรณ์ที่ต่างออกไปถึงแม้จะราศีเดียวกันแต่คำพยากรณ์ไม่เหมือนกันนะครับไม่สามารถตัดสินได้กับทุกคน อันนี้คำพยากรณ์เป็นลักษณะกว้างๆนะครับสำหรับ การยกย้ายราศีครั้งนี้ยังไงก็ตรวจสอบกันอีกครั้งนะครับ การย้ายของดาวพฤหัสบดีครั้งนี้ยังบอกในเรื่องของคู่ครองนะครับที่คุณนั้นจะได้คู่ครองที่พึงปรารถนาได้เช่นกันนะครับ ใครที่จะมีความรักครั้งใหม่นี้ก็จะค่อนข้างดีนะครับในเรื่องของคู่ครองเพศตรงข้ามนะครับอาจจะได้คู่ครองที่เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้สูงมากๆนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีนี้โคจรอยู่ในราศีตุลนะครับก็จะเป็นภพแห่งความสวยงามดาวศุกร์นะครับก็คือจะได้รับอิทธิพลของเรือนดาวศุกร์ก็คือความสวยงามความ มีเสน่ห์นะครับมีเมตตามีมหานิยมต่างๆนะครับก็จะได้คู่ที่ค่อนข้างพึงปรารถนานะครับและเป็นคู่ต่างประเทศได้สูงเช่นกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ